Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, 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 feel the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM นะครับ อยู่วันนี้จะมาเปิดแพ็คนะครับ Club selection Chelsea นะครับ 3 ครั้งนะครับ เปิด 300 ทองครับกับ Club selection Chelsea B นะครับ ตัวหลักแพ็คนี้ก็เป็นเอ็งโกโลกองเต้นะครับ จอร์จินโยเกป้าครับนักเตะในแพ็คนี้แวนเนอร์เบนชีเวลแบ็กซ้าย หน้าตามกลางลุกเป็นทางคายฮาเวตครับ แล้วก็มีศูนย์หน้าอย่างอับบราฮัม แล้วก็เซนเตอร์อย่าง คอสซูมานะครับคนนี้ ครับไม่รอช้าครับ เปิดมาครั้งแรกครับ จะได้ใครนะครับมาลุ้นกันครับ มาแบบนี้จะได้ใครครับ บอลดำล้วนนะครับแพ็คนี้ เท้าขวาเบอร์ 5 จอร์จินโญ่ครับ โอ้โหสาวผมยังไม่มีนะครับคนนี้ ครั้งแรกมาเป็นจอร์จินโญ่นะครับ DMF กลางรับครับของเชลซี กลางรับจอมกระโดดยิงลูกโทษครับคนนี้ มาครับเปิดรอบที่ 2 นะครับ เปิดมา เป็นใครครับ เปิดมาเป็นทางเบอร์อะไร เท้าขวาบอลดำ เบอร์ 11 ติมอร์แวร์เนอร์ครับ ผมก็ยังไม่มีนะครับคนนี้ แหมได้คนที่ไม่มี 2 คนเลยครับ เป็นติมอร์แวร์เนอร์ครับ CMF กองหน้า มาเปิดครั้งสุดท้ายครับ ปิด แพ็คนี้กันเลย ที่อยากได้ก็มีเบนชีเวลกับทางกโลกองเต้ครับ แล้วมาดูจะได้ใคร เปิดมาเป็นทางของ มาครับจะได้ใครครับ เป็นใคร เท้าซ้ายคายฮาวเวิร์ด อ๋อ ไม่ใช่ครับ เท้าซ้ายเบนชีเวลครับคนนี้ กำลังอยากได้ครับ แหมนึกว่าจะไปฮาวเวิร์ดซะแล้ว ออกมาเป็นเบนชีเวลครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวเวลตันให้ดูนะครับ 3 คนนี้อาจจะมา 1 หรือ 2 คน ก็ยังเหลือ Club selection ท็อตแนมฮอตสเปอร์ Iconic Moment แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด PLTW National ครับ เปิดกันได้ครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เลยจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Magicien, seul go, oh, oh. On vient du ghetto pour aller plus haut avec les magiciens. Oh, oh, oh. Magic System, Red One, Shaoki. Hey, yes, c'est le feu. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show.
On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie.
On t'invite.